ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามาตรวจฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์ในจังหวัด
อ่า
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
พระนครศรีอยุธยา
เออ
อ่ะ
จ้ะ
ใช่ไหมใช่
ค่ะ
อืม
ใช่สิอ่ะสวัสดีค่ะคุณก้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วไงแล้วให้ใครเขียน
ฝากคุณก้อยถือนะค
งั้นก็ถือโอ
ฝา
ะ
เค
กคุณก้อยถือนะคะค่ะ
อืม โอเค
วันนี้นะคะตื่นเต้นมาก เพราะว่า
เดี๋ยวเรา
มาต่างจังหวัดเนี่ยเราจะได้เคส
แปลกๆ
แปลกๆนะคะเยอะเลย
มันก็จะมีแต่ว่าอันนี้มันถามว่ามันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกนะ มันก็เป็นปกติของ พวกเราทำกัน นะเราก็ไม่ได้ <laughs> เราไปดูข้างหน้านิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
อะไรเนี่ยตกลงป๋าจะพูดว่าอะไรเนี่ย
ฮะ
อ่ะพูดง่ายๆรั้วเนี่ยนะเขาเก่งมากนะเพราะเขาว่าทำรั้วทึบ
รั้วทึบไง
คนอื่นเนี่ยรั้วเป็นช่องแต่ว่าเขาทำทึบแล้วนะคะ
เขาถูก อ่า
แล้วตรงนี้เนี่ยนะตอนแรกเหมือนจะมีประตูเล็กแต่ไม่มีแล้วประตูบ้านเองของเขาก็ใหญ่เลยนะ
ทึบ
ใหญ่และทึบแต่ที่ร้ายแรงเนี่ยดูจะเป็นอันนี้
ศาลพระภูมิ
<laughs> ใหญ่ไปนิดนึง มีทั้งพระภูมิมีทั้งเจ้าที่มีทั้งตายายแล้วก็อยู่ฝั่งมังกรของบ้านด้วยนะคะ
ใหญ่ อ่า อ่า เออ
เพียงแต่ว่ายังดีว่าอยู่ไกลจากประตูหน้านะ
แล้วทำไมมีสองอันอ่ะ
แต่ว่ายกสูงเลยยกสูงเลย ก็ตายายนั่นน่าจะพระภูมิมั้ง
อันนี้ก็คือพระภูมิถูกนะ
พระภูมิหรือพระพรหม
ไม่พระภูมิแหละตายายแล้วก็มีตาอีกคนหนึ่ง อันนี้พระภูมิ
ฮะ นี่ดู
พระภูมิพระภูมิ
เหรอโอเค
ใช่
พระภูมิเจ้าที่พระภูมินะคะเจ้าที่และ
นี่ เจ้าที่
เจ้าที่ ปู่เรียกปู่
ก็แล้วแต่อันนี้คือความเชื่อนะจริงๆเราก็ไม่ได้ขัดอะไรแต่ว่าในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทำแบบนี้ได้บ้านต้องใหญ่อ่ะ
ใช่อันนี้ใหญ่เกินไปนิดนึงนะคะ
แล้วก็อยู่ติดธงฝั่งของมังกร นะพออยู่ฝั่งมังกรมันก็จะกลายเป็นว่า โดนธาตุไฟทำลาย
ทับมังกรไว้
มังกรก็จะไม่ค่อยแข็งแรง
คือของหนักทับมังกรแล้วก็ใช่
รายได้ก็จะไม่ค่อยแข็งแรง นะ อ่ะทีนี้มาดู เขาก็ทำโรงรถบังไปเลย
เพราะว่าประตูหน้าเขาขยับมาทางนี้ไง ใช่ไหมคะเขาก็ทำโรงรถไว้ทีนี้เวลาเดินเนี่ย
ยาว
มันก็เลยเหมือนกับมันเบียดมาแหละเบียดมา แล้วกว่าจะมีหมิงถางก็คือทางนี้ละ นี่คือหมิงถางหน้าบ้านจริงๆไม่นับจากประตูเข้าบ้านนะคะหมิงถางหน้าบ้านอ่ะป๋าว่าไง
อ่า
มีข้ออะไรบ้าง
เป็น หญ้าเทียม
ซึ่ง
จริงๆมีขนาดหมิงถางค่อนข้างถือว่านะแบบนี้หาไม่ได้
ค่ะ
ในเมืองในกรุงเทพอย่างเงี้ยโอ้โหลานทั้งขนาดเนี้ย
ถือว่าลานใหญ่สำหรับบ้านเขาแล้วก็เขาน่าจะแต่งกิ่งต้นไม้ไป
ใหญ่มากใหญ่มาก เมื่อก่อนมันมี3ต้น
นะคะ อ๋อ
แล้วก็ เขา รีโนเวทบ้านใหม่เขาก็ทำห้องอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ ห้องกระจกเนี่ยนะ
เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเป็นห้อง entertain ขึ้นมานะ
อื ม
แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจฮวงจุ้ยแหละ
อืม
ก็เลยทำเป็นกระจก
ก็เลยกลายเป็นตัวที่ตัดพลังผลักพลังไปแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เรามาคุยกันเนี่ย
เห็นดูเงาสะท้อนดูเงาสะท้อนเห็นชัดมากเลย
นะ เอาแค่ตรงจุดเนี้ยตรงจุดที่เรายืนอยู่เนี้ยก็เป็นจุดสำคัญที่สุดในการที่เราเข้าใจเรื่องฮวงจุ้ยแล้วนะ
นะคะ อืม ค่ะ อืม
พลังไม่สามารถเข้าบ้านได้เพราะว่าพอมาปุ๊บมันก็จะเจอร่มเงาของ
อืม
หลังคาโรงรถ
ค่ะ
นะครับ
โดนเบียดโดนล็อก
โดนเบียดโดนล็อกอีกอย่างหนึ่งของหลังคาโรงรถเนี่ยคือการที่ เหมือนกับมีเสาแล้วก็ยก ที่เป็นไม้ลงไปครอบไว้อะ
อืม
มันก็จะมีมุมของไม้
อืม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 
สี่มุมเลย
มุมของชายคามุมของไม้
ชายคาใช่
ของคานนะ
แล้วมันก็พิฆาต
อ่ะเดี๋ยวให้ดูคานกลางก่อน ดูคานกลางว่าพี่คาดไปหน้าบ้านเนี่ยเขาทำยื่นด้วยนะ
เออ
คานกลางเองก็แทงสวนประตูรั้วนะคะเห็นไหม
แทงสวน ใช่ใช่ เนี่ย
คานกลางและจั่วแล้วก็มุมแหลมแบบนี้
เออเออ เออ
ที่ป๋าใส่ใจนะคะคือมุมอย่างนี้
เออ
คือมันแทงพลังใช่ไหมอันนี้ก็คือแทงสวนประตูอันนี้ก็คือแทงพลังตัดหน้าบ้านอย่างนี้นะคะ
ใช่ ตัดหน้าแล้วมันมีถึงสี่มุมเลยไง
อ๋อ
เนี่ยมันก็ จะยิ่งเป็นปัญหา
อ๋ออันนี้ก็ไปทางนู้น
แล้วพอมันเป็นไม้มันเป็นโครงสร้างไม้สีมันก็จะเข้มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะอุ้ย
มันก็จะยิ่งเน้น
นี่
นี่มี
นี่
ผู้อาศัยร่วม
เขากำลังกกไข่อยู่เขามองอย่างระแวงนิดนึงนะคะ
เออ เออ นะเนี่ยมันก็เลยทำให้พอมีโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็หนักกว่าโครงสร้างที่เป็นเมทัลชีทธรรมดาหรือว่าเป็นแบบนู้นนะสมมติถ้าอย่างในกรุงเทพ
อื ม อ๋อ คือป๋าหมายถึงว่านอกจากมันมีเหลี่ยมแล้วนะมันยังมีมวลของพลังด้วยใช่ไหมมวลของ
เออ แล้วมันจะเป็นสีของมันอีกและคานตรงกลางอีก
เข้มด้วย อ่า
คือองค์ประกอบโดยรวมมันไม่
มันก็เลยทำให้ประตูหน้าเนี่ยเสียพลังหนักมากเพราะว่าถูกพิฆาตหลายประการ
เสียหนัก ใช่เนี่ยแล้วอย่างเนี้
อืม
ยเราไม่ให้ติด
ใช่เพราะอันนี้อยู่ในร่มด้วยนะคะไม่ดีนะ
อาจารย์มาถึงอาจารย์ก็ชี้เป็นอันแรกเลยว่า
ชี้เป็น
อันเนี้ยไม่ควรเอาให้เอาออกซะ
โอเค
อ่ะทีนี้พอ
อ๋อ
มันวัดกันที่ด้านหน้าพอด้านหน้า
นี่ ปรากฏว่านี่
แล้ว ที่อาจารย์บ่นก็คือมันสร้างบ้านทำไมมันสร้างขบ
ก็เขาอาจจะเป็นสองหลังว่า
ไม่ใช่
ที่ดินเขาว่าอ๋อที่ดินเขาเป็นแต่ว่าพอดีตรงข้ามนี่เห็นไหมคะ
ไม่ใช่มันเป็นที่เดียว
จะเป็นแนวสันรั้วซึ่งเท่ากับว่าฟันเข้ามาพอดี
ขบ ขบไม้ครึ่งประตูเลย
แล้วก็ให้บังเอิญว่าเสาเนี่ยมันปักอยู่
อืม
ตรงกลางเพราะตอนนี้เรายืนอยู่เกือบกลางประตูรั้วนะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้เรียกว่าธูปแท่งเดียวเหมือนกัน
ทุกท่านเดียวเหมือนกันแต่ว่ามันจะแก้ไขลำบากเพราะว่ามันเป็นบ้าน
ที่ ใช่ อืมใช่
คนอื่นเนี่ย อ่ะเนี่ยทีนี้อย่างที่ป๋าบอกว่ามันวัดกันจบที่แค่ทางเข้านี่แหละ
เอาไงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเส้นทางที่จะเหลือเข้านี่ก็มีแค่นี้เอง
ทีนี้ พอมันมา นิดเดียว
นิดเดียวนะคะ
ใช่
แล้วไหนจะโดนนี่อีก
อ่ะ
แค่นี้ก็ต้องคิดนะเพราะอะไร
คิด
เพราะว่า
เนี่ยมุมแบบเนี้ยมุมแบบเนี้ยมุมแบบเนี้ยทุกอย่างเนี่ย
เส้นทาง มันแคบ อืม ค่ะ
เรามีผลกับพลังมากเพราะว่าพลังมันเคืลื่อนที่เป็นวงกลม
อ ม ค่ะ
ตามเข็มเนี่ยมันก็เคลื่อนที่อย่างนี้พอมันปะทะปั๊บมันก็จะแตก
อืม สลายไป
มันจะแตกเป็นชิ้นเล็ก
กระจาย ค่ะ
ๆแล้วพอมันแตกชิ้นเล็กๆพวกกว่ามันจะมารวมกันใหม่เนี่ยยาก
อื
ทีนี้พอมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆหมุนอย่างนี้ใช่ไหม
ม อืม
แล้วพื้นที่แทนที่มันจะเป็นหยาง
ค่ะ
แล้วพอพลังรวมกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นหยาง
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าพื้นที่มันเป็นหยิน
อ
เหตุผลืที่มันเป็นหยินเพราะว่า
ม เพราะว่า
ลักษณะแบบนี้มันเก็บฝุ่น
อ๋อ หญ้าเทียมเนี่ยนะ
หญ้าเทียมเนี่ยที่มันเราไม่ใช้หญ้าเทียมเพราะว่ามันไม่มีพลัง
ค่ะ อืม
สองคือมันเป็นที่รวมของฝุ่น
อ
และคืวามชื้น
ม อืม
เพราะฉะนั้นพอพลังที่มันเคลื่อนที่อยู่บนสภาวะที่เป็นหยินเนี่ย มันรวมตัวกันเสร็จมันก็กลายเป็นหยินอยู่ดี
อืม
แทนที่เราจะมีหมิงถางเพื่อฟอกล้างพลัง
ค่ะ
ให้มันเป็นหยางใช่ไหม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นหยินใช่
ไม่เหลือแล้ว อืม
และไอ้หมิงถางเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างหนึ่งนะที่หลายคนเนี่ย
ค่ะ
เวลาอยู่ในกรุงเทพแล้วไม่เข้าใจ เขาเรียนกับอาจารย์มาพอสมควรแล้วเข้าใจว่าเฮ้ยอ่ะงั้นเราเอาที่จอดรถแล้วกัน
อืม
บ้านเรามีลานจอดรถเราใช้ลานจอดรถเป็นหมิงถางถามว่าใช้ลานจอดรถเป็นหมิงถางได้ไหมได้นะ
อืม
แต่เงื่อนไขที่สำคัญคือหมิงถางเนี่ยห้ามเอียง
อืม
ทีนี้แค่ลานจอดรถมันมี step ยุบลงมานิดเดียว
นิดเดียว เทลาดออก
มันก็ไม่ใช่หมิงถางละ เพราะว่าพลังมันคงตัวอยู่นิ่งๆไม่ได้มันต้องไหล
ค่ะ ไม่ได้มันก็ออกไปมากกว่า
มันจะเหมือนมันต้องฝืนทรงตัวอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ลานหมิงถาง
ค่ะ อืม
อันนี้คือข้อเสียของมัน
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เสียหายมากคือลายส่วนใหญ่ที่เราใช้อ่ะ
ลวดลาย
เนี่ยถ้าเป็นลายแบบนี้
เนี่ยนะ ลวดลายบนพื้นนะคะ ลวดลายบนพื้นแบบนี้
ลายอย่างนี้ก็ไม่ดีแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคแบบหนึ่ง
ใช่แล้วเนี่ยยิ่ง
นะ
มี step ที่เป็นโค้ง
แล้วนี่นะ คือพอลด step มาปุ๊บเนี่ย
เนี่ย
คือตามปกติเนี่ยเราจะถือว่า ถ้าวัดจากระดับพื้นนะคะ
อ่า
สูงกว่า 1 นิ้วเป็นภูเขา ต่ำกว่า
อ่า
1 นิ้วเป็นสายน้ำ
อ่ามันก็จะเป็นหยิน
พอ drop มาปุ๊บ
ลงไปมันก็เป็นหยินอยู่ดี
อ้าว เป็นหินแล้วไงต่อ
อ่า แล้วมันก็ค่อยกระดึบขึ้นมาแล้วก็มาเจอไอ้นี่
พอจะเข้าบ้านเอ้า <laughs> อันนี้อาจจะงงๆหน่อยนะ
อืม
อันเนี้ยเขาด้วยความที่
มีหลานเล็กเขาก็กลัวยุงกัด
เขามีหลานเล็กเขากลัวยุงกัดเขาก็เลย
กลัวงูเข้าบ้าน
อ๋อ ก็เลยทำประตูอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นประตูมุ้งลวดนะคะ
เขาก็เลยทำ มันก็เลยมีประตู
แน่นอนว่า มันก็ยังถือเป็นพื้นที่ตรงนี้มันถือเป็นสวนนอกบ้านจริง
อืม
แต่มันมีความกักของพลัง
ใช่มันก็เลย
จำกัดบีบแคบ
มันก้ำกึ่งอ่ะเราดูแล้วมันยังไงมันก็เป็นเหมือน
แล้ว เอางี้นะ พอเป็นอย่างเงี้ย มันทำให้พร่าพรายไงป๋า
ใช่แล้วมันก็ดูเราก็ดูว่ามันคือประตูไง
เห็นเหมือนประตูไม่ชัดถูกไหมแต่
แล้วเราก็ดูว่ามันคือประตูด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามันก็มีประตู2ชั้น
สองชั้นเนี่ยอันเนี้ย
กลายเป็นประตู2ชั้น กลายเป็นว่าเวลาจะมีอะไรจะทำอะไรเนี่ย
อ่า
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรื่องยากยุ่งยากมีขั้นตอนเยอะ
เออ ต้องผ่านแล้วผ่านอีกใช่ไหม
ผ่านแล้วผ่านอีกใช่ทีนี้อ่ะก่อนจะไปถึงเข้าประตูได้เนี่ย
อืม
อาจจะมีส่วนหนึ่งเหลือที่เป็นมงคล
อืมอืม
ก็มาเจอกระจกเงา
ผลักป๊าบเข้าไป กระเด็นสิกระเด็นให้ดูดิ
ดันไปทางนี้หมดเลย
ไหนทำท่ากระเด็นให้ดูดิ
เด่นพี่วิ่งมาอย่างนี้ นะเพราะว่า
<laughs> เอาไปละ
เนี่ยมันอันนี้สมมติคือโอกาส
ค่ะ
ถ้าจะเข้าบ้านเรา
โอ้โหดูสิแล้วโดนตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าครึ่งหมิงถาง
มันก็ถูกเป่า คือตัดแบบสมบูรณ์อ่ะ
ตัด มีโอกาสจะเข้ามาไหมเนี่ย
ไม่มีเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้อยู่ได้ด้วยดวงล้วนๆคือมันไม่สามาร
อืม จ้ะ
ถสู้ได้เลย
ดูสิ
อันเนี้ยแค่เบื้องต้นนะ
โอ้โห นี่เงาชัดมากเลยนะเงาชัดเป๊ะเลย
ชัด แล้วยิ่งเขา ปิดม่านดำนะ
อืม
ยิ่งชัดใหญ่เลย
แล้ว แล้วดักอยู่ข้างฝั่งเสือของประตูซึ่งใกล้มากด้วยนะคะเนี่ยชิดมากเพราะว่าอีกนิดนึงก็จะเป็นประตูละเห็นนะ
ชิดมากชิดมากชิดมาก นะ
อ่ะ
นี่
อ่ะ
นะอ่ะถ้าเหลือ
สมมุ ติว่าถ้าเหลือ
รอดมาอีกนิดนึง
ค่ะ
อ่ะพอมาถึงบ้านปั๊บใช่ไหม มีสองประตู
โช
นี่
โอ้โหแล้วข้างนี้นะคะ
อันนี้เป็นหยินสมบูรณ์ไม่ต้องไปพูดถึง
เป็นหินสมบูรณ์ไม่ต้องพูดถึง
เนี่ย
อ๋อนี่มีประตูตรงนี้ด้วยนิดนึง
อ่ะ เนี่ย
นะประตูนั้นไว้สำหรับ
สองอันเนี้ยอันนี้เป็นประตูที่อาจจะ
อ่ะ อันนี้แบบนี้แหละที่เรียกว่าสองประตูในหนึ่งระนาบ
นะอันนี้เป็นอาจจะไว้ไปเก็บของไว้เข้า
ค่ะ
ของหรือว่าคนข้างในออกมาทำธุระแต่ส่วนนี้คือประตูหน้าบ้านจริงๆนะซึ่งมันข้างในอ่ะมันจะกั้นเป็นสองส่วนส่วนนี้คือส่วนโถง
ค่ะ อ่านี่นะคะ อืม
แล้วต้องเดินอ้อมผนังไปเข้าไปห้องครัว
มีแฟนพันธุ์แท้นะติด
แล้วจากห้องครัวเนี่ยมัน
ยัน
จะทะลุออกมาตรงนี้ได้เลย
แฟนพันธุ์แท้ติดยันกงล้ออัศนีแต่เก้าอี้นั่งหน้าบ้านนี่นั่งได้ปะเนี่ย
เขาก็
<laughs> นี่
จริงๆมันโอเคแต่ว่ามันไม่
คือพูดง่ายๆนะ บ้านนี้เนี่ย พูดถึงว่า ต่อให้คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะได้โอกาสมากกว่านี้
ใช่
เขาควรจะมีเงินมหาศาลกว่านี้เอางี้ละกันใช่ไหมหรือว่า
ใช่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 
มีเหลือมากกว่านี้
หรือว่าทำอะไรที่มันสบายกว่านี้ไม่ต้องมา
ใช่ใช่ใช่
คือเขาอาจจะไม่ได้ไม่ มันเหมือนว่ามันต้องทำงานยากขึ้น
เขาเรียกว่าคือ
ใช้ความพยายามมากขึ้น
ใช้พลังมากขึ้น
เพื่อจะได้ผลเท่าเดิม
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะความเหน็ดเหนื่อยอะ
มากขึ้น
กับความทุ่มเทที่ไปกับงานแล้วก็เวลาที่ใช้กับมันนะคะ
อ่า อ่า มันไม่คุ้ม แล้วมันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มกับ
กับสิ่งที่ได้มาผลตอบแทน
สุดท้ายแล้ว ผลตอบแทนในท้ายที่สุดนะเราไม่ดูเป็นตัวเงินนะเราจะต้องดูว่าสุดท้ายที่สุดแล้ว
เอ็น เนี่ย bottom line ที่มันเหลือ
เหลือเท่าไหร่
เท่าไหร่อันนั้นนะคือสำคัญ
เหลือเท่าไหร่
เนี่ยถึงบอกว่าถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยท่านอาจารย์นะ
อืม
เราเรียนกับท่านอาจารย์มาพอสมควรแล้วเราใช้เป็นนะอย่างนี้กรณีแบบนี้นะครับในการแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องไปห่วงรถมันเลย
อ่ะ ยังไง
เราเอาหลังคาออกไปเลย
อ๋อหลังคาเอาหลังคาลงรถออกไปเลยโอ้โหทำใหญ่ขนาดนี้
อ่ะ เอาแบบดีๆชั่วๆนะยังไม่ต้องมีอะไรนะ
อันนี้คือคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์ไม่เกี่ยว
คอมเมนต์ว่า
คือถ้าทำได้แบบง่ายๆเนี่ยคือสมมุติถ้ามันไม่มีหลังคา
ถ้าจะทำให้ดี ค่ะเอาเสาออกไปด้วย
ตรงนี้เป็น
กลายเป็นลานหมด
ลานจากประตูเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องยุบลงมาอย่างนี้เป็นลานผืนเดียวกัน
จ้ะเป็นลานเรียบไปเลย
แล้วก็ใช้กระเบื้องสีเทาเหมือนบ้านท่านอาจารย์นะ
กระเบื้องสีเรียบ
หรือกระจกนี้ออกไอ้ส่วนโครงสร้างนี้ยังมีได้
จ้ะ ก็คือก็เป็นลานนั่งเล่นแหละแต่ไม่มีประตูกระจกแล้ว
ให้เหมือนแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ ยังไงโอเคยังพอโอเค
ยังพอโอเคอยู่
แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งอะไรรู้เปล่าป๊าเพราะว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโครงสร้างแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นเสืออ้าปากในทางฝั่งเสือนะคะก็ต้องระวังอีกนะ
เสือปากใช่ใช่มันจะไม่ดีอันนั้นก็ต้องนั้นแต่ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์มันแล้วก็รื้อให้มันโล่งๆไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำตรงนี้ให้เป็นลานใหญ่ๆ
อืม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 
เนี่ย แค่นี้นะ เอามุ้งลวดออก
นี่ถ้าเป็นไปได้นะถ้าได้ตำแหน่งนะก็คือสามารถจะมีน้ำกลางฟ้าได้เลย
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของเคสไม่ต้องพูดถึงแค่ปรับพื้นฐานแค่นี้
อืม
ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ
เยอะ
แล้วก็
โอกาสก็จะได้เยอะ
ถอดประตูมุ้งลวดออก
มุ้งออกใช่
ติดไฟเข้าไป
ติดไฟเข้าไปให้มันสว่างขึ้นนะครับส่วนตรงนั้นน่ะจะกั้นบล็อกเลยให้มันเป็นห้องเก็บของก็บล็อกไปเลยก็ได้ก็ไม่ได้เป็นไร
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังดีกว่าปัจจุบันนี้เยอะเนี่ย
อืม อืม
แค่นี้เนี่ยอย่างที่ป๋าบอกไงว่าเข้าใจฮวงจุ้ยพื้นฐานของท่านอาจารย์นะ ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะถ้าตั้งแต่ตอนแรกถ้าทำแบบนี้นะมันก็ง่ายขึ้น
อ
ชีวิตก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น
ืม
ความพยายามที่เราใส่ลงไปมันก็จะได้ผลตอบแทนมากขึ้น
เอาล่ะ
ถึงบอกไงว่าฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ยแค่รู้พื้นฐาน เข้าใจพื้นฐานก็ช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ค่ะ แล้วท่องไว้นะอย่างแรกสิ่งสำคัญที่สุดหมิงถางหรือว่าลานพลังหน้าบ้าน
สำคัญ
เพราะว่าจะเป็นตัวตัดสินว่า อะไรในชีวิตจะเข้ามาเท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนยากง่ายอยู่ที่ลานหน้าบ้านนะคะ
ใช่ หรือเรามีโอกาสแข่งกับคนอื่นได้ไหมเนี่ยป๋าเทียบให้ฟังเสมอว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าลานหมิงถางคือแท้งน้ำมัน
อืม
เราจะเร่งเครื่องเร็วๆแล้วไปไกลๆถ้าเรามีน้ำมันเยอะเราไปได้ไกลมาก
อืม อืม
แต่ถ้าเรามีน้ำมันน้อยแล้วเรามีงานใหญ่เราต้องเร่งเครื่องพอเร่งเครื่องปุ๊บหมดแล้ว
จำกัด ค่ะ อืม อืมอืมอืม
หยุด แต่ในขณะเดียวกันถ้าคู่แข่งเขามีมากกว่าเราเขาแซงหน้าเราไปแล้ว
ค่ะ
แค่นี้เราสู้เขาไม่ได้ละ
โอเค วันนี้นะคะฮวงจุ้ยเที่ยงวันสั้นๆง่ายๆป๋าอยากจะฝากอะไรอีกไหมท่าทางเหมือนยังจะคุยไม่หมด
นะ มันก็มีเดี๋ยวใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเรียนหลักสูตรเพราะว่าเมื่อกี้ป๋าคุยกับเจ้าบ้านเจ้าบ้านเขาก็อยากมาเรียนเหมือนกัน
อืม
หลักสูตรเร่งรัดนะครับ
ค่ะ
ในคอร์สของพื้นฐานฮวงจุ้ยนะเข้าใจฮวงจุ้ยพื้นฐานเข้าใจพลังเข้าใจหมายเลขเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดไปเรียนฮวงจุ้ยดาวเหิน
ค่ะ
ให้ติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
อืม
แจ้งความจำนงไว้ว่า ลงชื่อไว้อยากจะเรียนฮวงจุ้ย
ค่ะ
เร่งรัดนะครับน้องๆเขาจะรวบรวมรายชื่อไว้ให้
อืม
ถ้าอันนี้ประมาณคร่าวๆนะถ้าสะดวกก็คือจะจัดให้ประมาณปลายเดือนสิงหา
ค่ะก็น่าจะเป็นเราจะพยายามให้เป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยเราอยากจะเริ่มทั้งเต็มวันเลยนะคะ
นะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ เดี๋ยวเราจะเพราะว่ามันเราดูแล้วมันไม่พอนะ
ดีไซน์ใหม่ ใช่ใช่
เราจะอัดเต็มที่เลยตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันสุดท้ายเลย
ค่ะ อืม โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจเรียนนะอย่างแรกยังไม่ต้องอะไรโทรไปลงชื่อก่อนเข้าไปดูที่เพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา
ลงชื่อก่อน
นะครับ
หมายถึงเบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อนะคะเข้าไปดูในเพจ
เบอร์โทรศัพท์ไลน์เนี่ยเข้าไปดูที่เพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ติดต่อไปช่องทางนั้นนะเขารวบรวมชื่อได้จำนวนหนึ่งแล้วเขาจะแจ้งป๋ามาแล้วก็จะได้หาวันนัดเรียนกัน
โอเค ค่ะ ได้ค่ะ
จะได้มีพื้นฐานที่ดีแล้วก็เข้าใจได้ถูกต้องทำฮวงจุ้ยได้ถูกต้อง
อย่างนั้นวันนี้ ได้ค่ะอย่างนั้นวันนี้ลาทุกท่านไปก่อน
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ